สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแจกรหัสผมแจกรหัสผลแมมมอสนะครับ คู่โอเด้งเลยนะครับ มีคู่เด้งนะครับ ส่วน ค่าพลังมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลไม่ตันนะครับ แต่ของโหดแน่นอนครับ นะครับ ของก็จะประมาณนี้นะฮะ ผลด้านในก็ ประมาณนี้ครับ ใครอยากได้ทักมาหาเลย ช่องทางไหนเรื่องมึง แต่ถ้าใครอยากได้ก็บอกผมหน่อยนะบัก ทักมาหานะครับใครอยากได้นะรหัสนี้โหดมากนะครับแมมมอสทุก skill นะครับ หมัดก็ทุก skill นะครับมีทุกหมัดนะครับยกเว้นหมัด นี่ skill ครบ แล้วก็มีเผ่า V3 นะครับไม่มีเผ่า V4 นะครับ ไม่ได้ทำนะ ที่อะไรก็มีเป็นปกตินะครับ ก็รหัสนี้โหดพอเล่นได้นะครับ เงินม่วง 16,000 เว้ย แต่เงินธรรมดานี่ 300,000เลยนะไม่มีเยอะนะครับ ของก็จะประมาณนี้แหละ ก็ นะครับใครอยากได้นะครับทักมาหาผมเลย ช่องทาง YouTube นี่แหละใครอยากได้อ่ะ รหัสนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะ เนี่ย ซึ่งถ้าใครได้ รหัสนี้ไปก็ขอแสดงความยินดีนะครับคุณโชคดีชิบหาย นี่ดาบนี้อย่างโกงเลยนะ Midnight Blade เนี่ยแต่ก็โกงไม่เท่าคู่เด้งหรอก คู่เด้งมันดาบบั๊กเลย นี่มีซังไดด้วยแต่ดาบไม่ครบไงประเด็น เนี่ยมีตาบก็ครบทุก skill ใครอยากได้นะครับแต่คาบูชาไม่มี skill นะ ใครอยากได้รหัสนี้นะครับทักมาเลย อะไรเนี่ย มากๆไม่มีเว้ย ไปเข้าไป ซึ่งใครอยากได้นะครับทักมาหาผม เลยได้นะครับ อันนี้ก็จะตึงๆนะ ใครอยากได้ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน อุ้ยหลุด safe zone หลุด safe zone รู้น้องจะผีอ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมาแจกรหัส อันนี้ไม่ใช่ละ หัสจากร้านอะไรนะครับปะฟาร์มเองล้วนๆก็ไม่ใช่ฟาร์มเองหรอกไอ้เหี้ย ก็นี่แหละแค่นี้แหละมารีวิวแค่นี้จบแล้วบาย ใครอยากได้ทักมาแล้วกันนะ ซึ่งใครอยากได้นะครับ ทักมาเลย ได้แค่เฉพาะช่องทาง YouTube นะครับ ใครอยากได้รหัสนี้ไป ก็ดี